สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นแอนิเมชันนะครับ ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะ ปี 2000 นะครับ <laughs> คือ 22 ปีที่แล้วนะครับแอนิเมชันเรื่องนี้ผมมีโอกาสได้เปิดดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอามารีวิวหน่อยละกันนะสำหรับเรื่อง The Road to El Dorado ก็มันเป็นแอนิเมชันเก่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กๆยุคนี้อาจจะตามไม่ทันนะ แต่ถ้าเป็นเด็กยุค 90 เนี่ยอาจจะเป็นอยู่กำลังแบบประถมอ่ะ น่าจะได้ดูกันทุกคนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเล่าถึงตัวละคร 2 คนนะครับ ก็คือตัวของทูริโอกับมิเกลนะ ซึ่ง 2 คนเนี่ยเขาก็ไปเหมือน เป็นคนสเปนใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเหมือนคู่หูที่กะล่อนน่ะ คอยแบบเล่นการพนันบ้าง คอยทำทริคหลอกคนนะครับ ก็คือคอนน่ะ พวกแบบต้มตุ๋นหลอกคนอะไรต่างๆ แล้ว อยู่ดีคืนดีเนี่ย เขาก็ ไปเหมือนไปหลอกคนแล้วก็หลอกไม่สำเร็จใช่ไหมครับ เขาก็เลยต้อง หนีไปเสร็จไปขึ้นเรือ แล้วเรือเนี่ยมันดันแบบเดินทางไป มันเหมือนเป็นเรือที่เดินทางข้ามทวีปอะครับ เพื่อไปหาทวีปใหม่ประมาณนั้น เป็นยุคแบบสมัยแบบเป็น100 ปีที่แล้วประมาณนั้นนะ แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เลยจับพลัดจับผลูครับไปโผล่เพื่อไปเจอไปหาเมืองเอลโดราโดเจอนะครับ คือเอลโดราโดเนี่ยมันเป็นเมือง ในทวีปอเมริกาใต้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเมืองที่คนจะคิดแบบอ๋อมันเป็นเมืองที่เป็นทุกอย่างเป็นทองนะครับ แล้วก็แบบชาวเผ่ามายันแอสเท็กอะไรประมาณนี้แหละนะ คือหลายๆหนังหลายๆซีรีส์หรือการ์ตูนก็จะพูดถึงเรื่องนี้เยอะครับ คือพอสองคนเนี่ยไปเจอเอลโดราโดเนี่ยเขาก็เนรมิตเมืองครับว่าเมืองนี้มันมี เป็นทองทุกอย่าง แล้วก็คนข้างในเขามีวัฒนธรรมแบบไหน เขาเล่นกีฬาอะไรกัน หรือว่าเขาทำการ มีการค้าไหม เขากินอะไรเป็นอาหาร แล้วก็เขานับถือศาสนาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการเนรมิตเมืองขึ้นมาครับ ความตลกของเรื่องก็คือว่า ไอ้ สองคนเนี้ยพอมันไปโผล่ที่เมืองใช่ไหมครับ แล้ว มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตัวละครที่ชื่อว่าเชลนะครับ ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็หนีออกมาจากเผ่าพอดี เพราะว่าต้องการจะหนีออกมาไปใช้ชีวิตในเมืองอะไรอย่างนี้แหละ แต่กลายเป็นว่ามันจับพลัดจับผลูมาเจอสองคนนี้ แล้วสองคนนี้เนี่ย มันดันรูปอะเหมือนกับในคำทำนายพอดีเป๊ะเลยครับ คนในเผ่าอะก็เลยคิดว่า อ๋อสองคนเนี่ยคือแบบคือเทพเจ้าที่มาโปรดเมืองของเราอะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยแบบจับพลัดจับผลูครับกลายว่าอ๋อโอเคสองคนนี้เป็นเทพเจ้า แล้วทุกคนก็ต้องมา worship มาบูชาสองคนนี้ครับ ก็กลายเป็นแบบเรื่องตลกเรื่องแบบความบังเอิญไป คือพอผมดูไปเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ spoil แล้วกันนะ เพราะว่าผมจะรีวิวแบบสั้นๆนะครับ มีเวลาค่อยไปดูเอง คือพอเราดูไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่ามันเข้าหลักเข้าสูตรของหนังฮอลลีวูดทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันดูง่ายย่อยง่าย แล้วก็มีมุกตลกต่างๆนะครับ ตัวละคร2ตัวหลักของเราเนี่ยก็ มีเสน่ห์ของเขานะก็จะมีการพูดเล่นมุก คนหนึ่งก็จะเป็นแบบเจ้าเล่ห์วางแผน อีกคนนึงก็แบบเป็นคน friendly พอเห็นว่าเอ้ย ในจริงๆแล้วชาวเผ่าที่อยู่ในเอลโดราโดเนี่ยเขาก็เป็นคนดีนะ ก็อยากจะอยู่ต่ออะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีตัวร้ายอยู่1ตัวนะครับ ที่เป็นเหมือนคนในเผ่าเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น maester เป็นหมอเหมือนหมอผีประมาณนั้นครับ เป็นหัวหน้า แล้วก็มี chief เหมือนกันที่เป็นคนที่ดูแลเผ่านะครับ คือผมแนะนำนะ ถ้าใครอยากใช้เวลามีวันหยุดนะครับ หรือว่าแบบตอนกลางคืนเย็นๆอย่างเงี้ย พาให้ลูกดูอะครับ ดูเรื่องนี้ได้ไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่ว่าไอตัวละครผู้หญิงมันเซ็กซี่ไปหน่อยนะ <laughs> แต่มันเขียนว่าเรท PG อ่ะมันก็ต้องดูได้หมดทุกวัยใช่ไหมแต่ว่าเพราะว่าเราโตหรือเปล่าวะพอเราโตแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวละครหญิงมันเซ็กซี่จังวะแล้วก็มันมีฉากแบบว่าเฮ้ยไอสองคนนี้มันจะทำอะไรกันแบบ ผู้ชายกับผู้หญิงมันจะแบบปั๊มๆกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราดูกับเด็กนี่เราจะอธิบายเด็กยังไงวะแต่มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับมันเป็นการ์ตูนสมัยก่อนแหละ20กว่าปีนะครับเรื่องนี้จริงๆ ได้เข้าชิงแบบ12รายการด้วยนะแล้วก็ชนะไอ้รางวัลของ critic ไปนะครับ Best Score ถ้าพูดถึงตัวของคนให้เสียงเนี่ย คนที่คุณจะน่าจะคุ้นๆเลยนะคือ คนที่ให้เสียงมิเกลนะครับเพราะคนที่ให้เสียงมิเกลเนี่ยคือคุณเคนเนตนะครับคุณเคนเนตบรานาเนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขามาจาก เรื่องThe Murder on the Orient Express นะครับแล้วก็มีเรื่องนึงตอน Death on the Nile นะครับ ก็รับบทเป็นฮาคูปูโรนั่นเองนะครับเป็นนักสืบปูโรนะแล้วก็ ก่อนหน้านี้นี่แสดงหนังเรื่อง Tenet นะครับเป็นตัวโกงนะครับชื่อว่าไอตัวซัตเทอร์นะครับก็น่าจะคุ้นๆแหละแต่นี่คือ งานปัจจุบันกับงานในสมัยก่อนมันต่างกันแหละพอ20กว่าปีที่แล้วตอนมาพากย์เสียงก็พากย์เสียงแบบตลกๆนะครับส่วน นักแสดงคนอื่น ตัวของ ตัวพระเอกอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเควินคายก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับส่วนคุณโรซี่เปเรสเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยรู้จักเขานะครับคือตอนนี้ถ้าแบบซีรีส์ที่แบบดังๆนะ The Flight Attendant อะไรประมาณนี้นะ Birds of Prey ประมาณนั้นนะครับนางก็อยู่ในหนังด้วยเอาเป็นว่า เป็นแอนิเมชันที่ดูได้ง่ายๆนะครับคะแนนรีวิวไปสนใจนะ IMDb ได้ 6.9 คะแนนนะครับก็ถือว่า not bad แหละแอนิเมชันนะครับใครดูเรื่องนี้ยังจำได้อยู่ไหมสมัยก่อนถ้าเกิดว่าคุณเคยดูคุณลอง Comment มาหน่อยนะครับแล้วก็ใคร อยากจะไปลองดูก็ลองไปหาดูได้นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังรีวิวซีรีส์นะครับหรือว่าการ์ตูนแบบนี้นะในเรื่องหน้านะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ